สิ่งที่เราเห็นมาตลอดก็คือการใช้สารเคมีเร่งปุ๋ยเร่งยาเพื่อที่จะได้ทำนาได้2
อืม
ครั้ง แล้วก็ปลูกแต่ข้าว อย่างเดียวนะครับ เราก็เกิดแนวคิดว่าเราน่าจะไป ทำศูนย์การรู้ของเราบ้างนะครับ แต่เราควรที่จะทำในช่วงที่ยังมีแรงอยู่นี่แหละในการปลูกพืชผัก เห็นการทำนามาตั้งแต่เด็ก แล้วก็พื้นที่ที่ตั้งอยู่นะครับ ที่ตำบลหนองบัวเฮียอำเภอพิบูลมังสาหารนั้นเป็นพื้นที่อยู่ในเขตชลประทานทำนาปีละ2 ครั้ง สิ่งที่เราเห็นมาตลอดก็คือการใช้สารเคมีเร่งปุ๋ยเร่งยาเพื่อที่จะได้ทำนาได้2
อืม
ครั้ง แล้วก็ปลูกแต่ข้าว แต่ในสิ่งที่เป็นต้นทุนสำคัญของชีวิตคือคุณแม่ชอบปลูกผัก ก็จะปลูกผักกินเองมาแต่แรกๆที่ผมจำความได้นะครับ
ค่ะ
ก่อนไปโรงเรียนผมต้องไปรดน้ำผัก เมื่อเรามีโอกาสได้มาเรียนในเมืองนะครับ เราก็ชอบทำกิจกรรม เราไปเห็นไปออกค่ายไปเรียนรู้ชุมชน นะครับ แล้วก็ ไปสนองงานของท่านพระครูสุขุมโนภาสตอนนั้นตั้งศูนย์พัฒนาคุณธรรมปาดงใหญ่บางอ้อ ยุคนั้นก็เริ่มมีการปลูกพืชผักทำเดินตัวอย่างให้เห็น แล้วก็ใช้หมุนเวียนในศูนย์ เราก็เกิดแนวคิดว่าเราน่าจะไป ทำศูนย์การรู้ของเราบ้างนะครับ แต่เราควรที่จะทำในช่วงที่ยังมีแรงอยู่นะครับคือตอนเป็นเด็กนี่แหละนะครับเริ่มต้นก็เลยทำเรื่องเกษตรผสมผสานนะครับ
ค่ะ
ใช้พื้นที่ที่เรามี ก็ลองผิดลองถูก เนื่องจากว่าพื้นที่แต่เดิมนั้นยังไม่เหมาะกับการที่จะปลูกพืชผักแบบปลอดสาร
ค่ะ
มันผ่านการใช้สารเคมีมาเยอะนะครับ น้ำที่ไหลมานะครับยาฆ่าหญ้านาต่อนากัน มันก็ไม่พอที่จะได้เห็น ชื่นชม แล้วก็ถือว่าอินทรีย์ 100% นะครับ
ค่ะ
เราก็ ไปดูที่วังอ้อนะครับ เห็นการทำเกษตรแบบใช้หลักกสิกรรมธรรมชาติ
ค่ะ
คุมฟาง ทำน้ำส้มควันไม้ ปลูกดาวเรืองไล่แมลง
ค่ะ
เราก็ไปเรียนแบบไปเรียนรู้ แล้วก็มาดูงานข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเกษตร มันมีปฏิทินการฤดูกาลการปลูกผัก ผักบางอย่างมันไม่สามารถที่จะปลูกได้ในเดือนนี้
อืม
แล้วก็เรียนรู้ครับเป็นนักวิจัยน้อยนะครับ
ค่ะ
ที่จะเห็นอะไรปลูกได้ในเดือนนี้ปลูกแบบไหน
ค่ะ
ปลูกแบบโต๊ะจีน ปลูกแบบในกระสอบ ปลูกแบบในพื้นนะครับ เราค่อยมาดูโอ้ที่เราทำมามันผิดทางนะครับ
ค่ะ
ใน2 ปีที่ผ่านมานะครับ ก็มีโอกาสที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ โดยสำนักงานเพิ่มชนจังหวัดนะครับ ได้แต่งตั้งผมเป็นทีมผู้นำอาสาพัฒนาบ้านเกิดระดับจังหวัด ตอนนั้นโคกหนองนายังไม่เริ่มโครงการ
ค่ะ
แต่ว่าเรามีโอกาสเข้ามาเรียนรู้งานของพช.เราเห็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่
ค่ะ
เราเห็นครัวเรือนต้นแบบ เราเห็นการพัฒนาชุมชนโดยใช้ข้อมูลจวท.นำนะครับ เราก็เลยเกิดไอเดียเรื่องฐานการเรียนรู้
ค่ะ
ถ้าเราจะทำฐานการเรียนรู้แล้วมีผู้มาเยี่ยมมาพักผ่อนมากินข้าวกับเรา ฝีมือแม่ทำนะครับแล้วก็ทำเป็นการสร้างงานให้ชุมชนในบริเวณนั้นมันน่าจะดีเพราะยังไงเราก็มีน้ำอยู่แล้วตลอดปีชลประทานมาแล้วแต่ว่าเราจะจัดการสรรปันส่วนในพื้นที่จำกัดนี้ยังไงให้มันเกิดประโยชน์คุ้มค่าสูงสุดค่อยๆทำ
ค่ะ
2-3 ปีนะครับเมื่ออยู่ในวงของงานอาสาของพช.ก็ย้อนกลับมาดูเราทุกครั้งนะครับเพราะเวลาที่เราไปจับไมค์คุยกับกลุ่มเครือข่ายของพช.หรือเครือข่ายโคกหนองนาเนี่ย มันเป็นความรู้สึกถ้าเราไม่ทำเนี่ยเราไปถือไมค์แนะนำเขาเนี่ยมันอายตัวเอง
อืม
นะครับสิ่งที่เราไปพูด
ค่ะ
มันก็ย้อนกลับมาหาเราทุกครั้งเพราะว่าตอนนี้การสื่อสารนี่ มันไปไกลและก็ใกล้เราด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจากผักที่ปลูกจอบแรกที่ขุดปลูกกล้วยเองนะครับตอนนี้ก็ได้ชื่นชมเรื่องผลผลิตนะครับมีกิจกรรมที่เกิดขึ้นต่อยอดหลายอย่างนะครับ
ค่ะ
แนวทางตามเฮือนฮ่วมแหงโมเดลเนี้ยนะครับโดยท่านพ่อนรินทร์พานคำผู้ล่วงลับไปได้ตั้งปณิธานไว้ว่า จะต้องเป็นพื้นที่ในการสร้างคนดีมีวินัยใจสุจริตแล้วก็มีจิตอาสาเพราะฉะนั้นการออกแบบเฮือนฮ่วมแหงให้เป็นฐานการเรียนรู้เป็นพื้นที่แบ่งปันก็เลยจะคอยอธิบายฮอนกฮูก3คำเนี่ยเนาะคำว่าเฮือนที่1นี่ก็คือเรา
ค่ะ ค่ะ
บอกถึงว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ปลอดภัยสำหรับครอบครัวและชุมชนนะครับมันมีกิจกรรมเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องศิลปะดนตรีนะครับหรือพัฒนาเด็กนะครับเรื่องการผลิตสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์หรือกระทั่งเรื่องสัมมาชีพชุมชนเด็กนอกระบบซึ่งกสศหรือกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาก็ได้เข้ามาช่วย
ค่ะ ค่ะ
support ในการทำโครงการ งานที่เราทำก็เลยออกแบบเป็นอยู่5โซนโซนที่1เป็นที่ศูนย์การเรียนรู้ประชุมสัมมนานะครับที่ทาง
ค่ะ
ทีมพี่ๆ NBT ได้มีโอกาสไปเยี่ยมโซนที่2ก็จะทำให้เห็นเป็นโซนปศุสัตว์นะครับเรามี
ค่ะ
เครื่องจักรมีชีวิตนะครับน้องควายดอนอยู่4ตัวนะครับแต่เดิม2ออกลูกอีก2 เรามีปุ๋ยมหาศาลที่จะใช้ในครบทุกพื้นที่นะครับในการออกตากแห้งแล้วก็ไก่อารมณ์ดีที่เราได้บริโภคไข่มาทั้งปี
ค่ะ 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 อืม
นะครับแล้วก็มีปลา10กว่าบ่อนะครับมีบ่อกบนะครับมีบ่อปูนาบ่อหอย
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเรามี ปศุสัตว์ที่เรา
ค่ะ
เลี้ยงนะครับโดยหลักๆใช้แหนแดงเนาะแหนแดงนะครับจะเห็นว่าเป็นพืชที่โปรตีนสูงนะครับให้เป็ดให้ไก่ให้หมูนะครับแล้วก็มีระบบที่เป็นไฟโซลาร์เซลล์ส่องสว่างกลางคืนให้มีแมลงลงให้ปลากินอันนั้นคือการจัดโซนพื้นที่นะครับโซนที่3ก็จะเป็นแปลงสมุนไพรตรงนั้นก็จะมีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องกระชายขาวนะครับขิงนะครับมีฟ้าทะลายโจรหรือผักกระแยงที่เราทำเป็นนานะครับแต่เดิมก็จะเป็นผลผลิตขายของขนมแหงด้วยคือนาผักกระแยงนะครับ
ค่ะ อา ค่ะ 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 ค่ะ
โซนที่4นะครับซึ่งท่านอาจารย์สมพงษ์ทางเซฟอุบลทางพช.ก็ไปร่วมกันเอามือสามัคคีในการทำเป็นสวนไม้ ผล
ค่ะ
ตอนนี้ก็อัตราการเกิดการรอดนั้น 90% ตอนนี้แตกใบนะครับบักนาวกำลังออกนะครับแล้วก็จะมีโซนสุดท้ายนะครับที่ทำอยู่ตอนนี้คือโซนผักตอนนี้เรามีผักที่เราอยู่ใช้ในเฮือนห้อมแหงนี้
อือฮึ
90% รวมทั้งกระเจี๊ยบด้วยเนาะที่เป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่เรา
ค่ะ
ปลูกคัดนะครับแล้วก็สกัดเป็นน้ำนะครับแล้วก็ผลผลิตที่เกี่ยวกับเรื่องหญ้าหวานนะครับน้ำตะไคร้หอมอะไรพวกนี้นะครับที่เราทำนะครับ
ค่ะ
คำว่าห่วมนะครับทีนี้ในฮอที่2ก็เกี่ยวกับเรื่องการเชื่อมประสานเครือข่ายเราโชคดีที่มีทีมภาคีพชนะครับโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพิบูลมังสาหารแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่รับโครงการโคกหนองนาแต่ทุกครั้งที่มีการเอามือสามัคคีหรือมีกิจกรรมที่เชื่อมต่อให้ทางพื้นที่ได้รับประโยชน์อย่างเช่นโครงการวิจัยเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดสร้างรายได้ของม.
ค่ะ ค่ะ
อุบลที่มา support เราก็นึกถึงกันและกันแล้วก็ใช้พื้นที่ตรงนั้นในการสื่อสารอบรมแล้วก็มอบบ่อนะครับแล้วก็ไปเยี่ยมยามให้กำลังใจกันและกัน
ค่ะ
สุดท้ายหอตัว แหงนะครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอีกก้าวหนึ่งที่เรามองไปคือน่าจะเป็นการแหงบันดาลใจ
ค่ะ
นะครับไปแล้วขึ้นฮอดไปพิบูลต้องไปหาไปเจอนะครับพื้นที่แบบเติมพลังกันนะครับคนรุ่นผู้น้อยเฮ็ดเกษตรแต่ว่าคุยกับผู้ใหญ่หูเรื่องแล้วก็ชวนคนผู้น้อยนะครับมาดูคนผู้น้อยทำเกษตรนะครับในแนวคนรุ่นใหม่เพื่อต่อยอดไอเดียอาจจะเป็นผู้ประกอบการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาจจะเป็นผู้ที่เห็นประโยชน์บางอย่างจากสมุนไพรที่เราปลูกไว้เยอะๆแต่ว่ายังไม่มีความรู้ที่จะจัดคัดพันธุ์เพื่อทำผสมผสาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แหงตัวที่3ก็เลยจะเป็นแนวทางหนึ่งที่เราจะเดินต่อครับ
เป็นแรงบันดาลใจ
ครับเฮือนห่วมแหงครับ
ทั้ง